ทอดทีเดียวเลย ทอดทีเดียว
แล้วมึงต่อไข่ไงไข่แตกนะ
มันผักนี่ไข่ไม่ดี ไข่มันเสีย แต่ก็กินได้หมดอ่ะ
ดีนะใช้เตาถ่านอะยกไปตรงไหนก็ได้ นู่นรั้วบ้านทำนอกบ้าน
แม่มาดูเนี่ยทอดไข่ไข่ดาว แต่ยังไม่ยังไม่คนเดี๋ยวติดนะติดอยู่เดี๋ยวไปคนปล่อยก่อน
มึงสอนแม่เหรอแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
เรียบร้อยติดกระทะแน่
เรียบร้อยติดกระทะ
เอ๊ะที่จริง
ก็คนเอาเลย
ก็ตั้งกระทะร้อนแล้วนะ แล้วปล่อยให้เหลืองก่อน
ไม่ มันต้องปล่อยให้
ไม่ใช่
เหมือนอีกเหมือนอีกข้างนึง
กระทะลูกนี้ไม่เอา
อืม แม่ เนี่ยปล่อยให้กระทะไข่เราพอร้อนแล้วค่อยเราค่อยน้ำมันใช้ไม่ติดหรอกเนี่ย ปล่อยให้ร้อนก่อน
ติดแม่เป็นเป็นสลิวมึงอะ
ไม่ติดเดี๋ยวให้ร้อนก่อนเหลืองเหลืองร้อนให้กลับทีเดียว
หยดละน้ำมันอะหยดในบ้านละ
พอไหมเนี่ย
อ๋อ
ฝนตกเปียกหมดเลยอะ
เอาอะไรมาใส่อ่ะ
เดี๋ยวช่วยเล็กให้
หมดกระทะหกไอ้น้ำมันหก
เตาะ
ไข่ดาว ไข่ดาวคลุกซอสมะขาม
อืม
<laughs> แม่หัวเราะอะไร
เนี่ยน้ำมันราดน้ำมันเหลืองเลยว่ะ โอเคนะโอเคนะ นี่เริ่มข้างล่างเริ่มเหลืองแล้ว
โอ้โหย
เหลืองเลย
ไม่
เหลืองเตาะเลย เหลืองสวยเลยเหลืองเตาะ
แม่ ไม่
เหลืองเตาะนี่ไง เหลืองชอบเหลืองแม่เหลืองกรอบฟังเสียงฟังเสียง นะกรอบไหมแม่ฟังเสียงนี่
ออก
นี่ ฟังเสียงดูเป็นไง กรอบ กรอบ เหลืองให้ได้ละ
เหลืองหรือไม่ก็ใกล้เคียงกันแหละ
เหลือง เอาน้ำมันออกก่อนปล่อยน้ำมันเสด็จน้ำมาก่อน
เดี๋ยว
ตัดไข่ก่อน
แล้วเดี๋ยวไปทำน้ำซอสที่หลัง ตัดให้เป็นชิ้นนะ ไม่ใช่ตัดเละ
อืม ไม่เน้นไม่เน้นสวยงามเน้นอร่อย เน้นอร่อย
ควันขโมงโฉงเฉงเลย เฮ้ย ตัดอะใช้ได้
ตัดไข่แดงไว้เนี่ยไหมเดี๋ยวไข่แดงแตก แล้วก็มาแบ่งไข่ขาวอย่างมันใหญ่ไปทีนี้ ที่นี่ใหญ่ไหม
ใกล้ละ ใกล้เละละ
อืม อืมส่วนไข่แดงให้ไม่ตัดเอาไว้ให้สวย อืม
ใกล้แล้ว
เฮ้ยไข่แดงหลุดไข่แดงหลุด จานเล็กไปหน่อยไหม อืม
โหควันเลยอะ
อืมตัดไข่ไว้ อืมแล้วก็เอามา อืมพอละเดี๋ยว
ไปทำน้ำซอส
ก็เจียวหอมต่อ
ใช้น้ำมัน
อือหือ
ใช้น้ำมันทอดไข่ดาว
คนก่อน
โอ้โห
ให้เหลืองให้เหลืองควันขึ้นเลย
ควัน
หอม หอมตามชื่อเลย
พอขึ้นมาอีกทีสิ ไม่
ไม่ไหม้ก็เหลือง เจียวหอมให้กรอบ เหมือนอะไรเหมือนหอมหอมเจียวหัดไก่ทอดหาดใหญ่ อร่อย
เดี๋ยวนี้ไก่ทอดหาดใหญ่ไม่ค่อยมีหอมเจียวเลย
อืมถ้ามีหอมเจียวจะอร่อย
ขนาดหน้าโรงพยาบาลขายยังไม่มีหอมเจียวเลย
อืม อืม หอมเจียว เจียวเองก็หอมถ้าไปซื้อเหมือนกระเทียมเจียวอ่ะ ไปซื้อมาเป็นถุงที่ว่าในแถวโลตัสนั่นแหละมัน ไม่หอมไงไม่เหมือนเจียวเองเจียวใหม่
เร็วเร็วจะเหลืองหรือจะไหม้
เหลืองแล้วหอมเจียวเริ่มเหลืองแล้วหอม หอมจริง
วันนี้โอ้โหฟ้ามืดเลยฝนตก
หอมหอมอีกนิดนึง
มองมองไม่เห็นสีเลยอะ
อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะได้ละ นิดนึงนิดนึง แล้วก็เจียวเจียวกรอบกรอบมันเหลืองหอม
รอบหน้ายกเตาไปทำหน้าบ้านนะ ในป่า ไฟไหม้อีก พอแล้ว
เหลืองแล้วพอ อุ้ยร้อนไม่ค่อยพร้อมเพราะว่าบ้านนอกอย่างนี้เนี่ยอุปกรณ์ไม่
อย่าสลัดนะ ถ้าโดนมือนี่ปล่อยเลยนะ
บ้านนอก อุปกรณ์ไม่พร้อมของเหมือน
น้ำมันติดมาก็ได้ เราใช้น้ำมันหมูเจียว ไม่ใช่ใช้น้ำมันขวด
พอดีเลยอ่ะ มันจะเหลืองพอดี
โอ้ย
พอ
นิ้ว
เดี๋ยวเอาน้ำมันหน่อยนะจะทำน้ำซอส น้ำมันให้หน่อยนะ พอไหม
พอ พอแล้วมั้ง
พอละ
สูตรไม่ต้องกะกะเอา ที่จริงสีมันเหลืองนะ ในกล้องมันดูเหมือนสีไหม้อะ เพราะว่า
อืมใส่เพิ่ม
ฟ้ามันครึ้มอะฝนมันตก
ใส่น้ำ น้ำมะขามไปหน่อยน้ำมะขาม ฟังเสียง
พอมั้ง
พอ
โอ้โห ถอยก่อน
ปรุงรสหน่อยนึง ปรุงรสหน่อยนะอร่อยนัวๆหน่อยนึง แล้วก็
เขาใส่เขาใส่น้ำปลาเราใส่เกลือ
แล้วก็
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงหน่อย แล้วแต่ชอบผมชอบหวานที่บอกเลย ชอบหวาน คนหน่อยก่อน แล้วก็ใส่เกลือหน่อย
เออ ทางนี้สีสวย
พอ
เมื่อกี้ใส่เกลือเหรอ
ใส่เกลือหน่อย
สองรอบแล้วนะ
ไม่มันใส่ชูรสตัวแรกอ่ะใส่ผงชูรส
อ๋อครั้งแรกชูรส
ชูรส
ชิมเลย เอา
แตะหน่อย
ต้องน้ำตาลไหม น้ำตาลไหม มันจะออกเปรี้ยวหวานน่ะ
จ้ะ
น้ำตาลอยู่ไหน
น้ำตาลหน่อยน้ำตาลพอแล้วไม่นิดเดียวใส่น้ำปลา
ใส่สิ
น้ำปลาเพราะว่ามันเป็นน้ำหน่อยน้ำหน่อย เครื่องอุปกรณ์อยู่ไกล หวานและเจี๊ยบ พอ
ตกมาแตกสักขวดอะ น้ำตาลอะไรอะ
ละลายแล้ว
แล้วคลุก เอาไข่มาคลุก
ราดดีกว่า
ราดเหรอ
อืม
ไม่ แล้วพริกอะ พริกเอามาคลุกกับอันนี้เลย
เนี่ย
พริก
นี่
พริกใส่นี่เลย
พริกอะไรมึงเนี่ย
อืม
โอ้ย เผ็ดแน่ พอละ ราด
อ๋อ
หอมเมื่อกี้อยู่ไหน
ใส่หอมเจียว
เทเลยหอมเจียวไม่ต้องตัก
หอมเจียวนะใส่หอมเจียว หอมเจียว ใส่หมดเลย หอมหอมเจียวใส่หมดเลยหอมแล้วก็ ทำน้ำซอสที่ใส่พริกไปด้วยให้เผ็ดหน่อย อืม แล้วก็ โรยผักชีให้สวยหน่อยผักชีหน่อย ให้สวย เสร็จ
โอ้โหเดี๋ยว
ข้าวหมูเป็น เข้าไปหน่อย